จะออกมาเดินเล่น เหตุใดมิเอาผ้ามาห่มให้ดี
ก็ แก้วเป็นคนลากฉันมานี่เจ้าค่ะฉันไม่รู้ว่าแก้วจะพาฉันมาตรงนี้ คุณหลวง โกรธฉันเรื่องอะไรหรือเปล่าเจ้าค่ะ
เปล่า
แล้ว ทำไมคุณหลวงต้องเสียงแข็งใส่ฉันไม่พูดจาดีกับฉันเหมือนวันอื่นๆเลยเจ้าค่ะ
แม่ออนก็คงชอบแต่คนพูดจาดี
ก็ คนพูดจาดี ทำไมฉันต้องไม่ชอบด้วยล่ะเจ้าคะ
เยี่ยงนั้นที่หม่อมทศพูดจากับแม่ออนวันนี้ แม่ออนก็ยอมรับว่าชอบสินะ
ก็ชอบเจ้าค่ะ
หม่อมทศเป็นคนดี คงไม่แปลกที่แม่ออนจะชอบ
แล้ว คุณหลวงไม่ชอบหม่อมทศเหรอเจ้าคะ
เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันกำลังพูดถึงแม่ออนกับหม่อมทศอยู่
แล้วคุณหลวงจะโมโหทำไมเจ้าคะ
ฉันไม่ได้โมโห
โกรธก็ไม่โกรธ โมโหก็ไม่โมโห หรือว่า คุณหลวงหึงฉันเหรอเจ้าคะ
แม่ออน เหตุใดถึงได้พูดจาเยี่ยงนี้
เดี๋ยวสิเจ้าค่ะคุณหลวง ถ้าฉันไม่ถามแบบนี้ เราจะเข้าใจตรงกันได้ยังไงล่ะเจ้าคะ สรุปว่า คุณหลวงหึงฉันหรือว่าไม่หึงฉันกับหม่อมทศเจ้าค่ะ
ใช่ ฉันหึงหวงแม่ออน
คุณหลวงจะหึงฉันทำไมเจ้าคะ ฉันไม่ได้คิดอะไรกับหม่อมทศสักหน่อย
ไม่ได้คิดได้เรื่องอะไรแม่ออนยังพูดว่าชอบอยู่เลย
ก็ คุณหลวงถามฉันว่าชอบที่คนพูดจาดีด้วยไหม ฉันก็บอกว่าชอบ ใครจะไม่ชอบคนที่พูดจาดีด้วยล่ะเจ้าคะ แล้วอีกอย่างหม่อมทศช่วยฉันเอาไว้ตั้งหลายครั้ง แถมครั้งนี้ยังช่วยชีวิตคุณหลวงไว้อีก ถ้ามีโอกาสฉันก็แค่ อยากตอบแทนหม่อมทศบ้างก็แค่นั้นเจ้าค่ะ
เราเยี่ยงนั้น แม่ออนคิดอะไรกับหม่อมทศ ได้ยินแม่ออนเคยพูดว่า หม่อมทศ เหมือนคนในสมัยแม่ออน
พี่ทศ ฉันคิดกับพี่ทศแค่พี่ชายเจ้าค่ะ ส่วนหม่อมทศก็ เหมือนกันเจ้าค่ะ
แล้วกับฉันล่ะ
ค่ะ
แม่ออนรู้สึกเยี่ยงไรกับฉัน
คุณหลวงมาถามอะไรแบบนี้ล่ะเจ้าค่ะ
ก็ถ้ามีถามเยี่ยงนี้ จะเข้าใจตรงกันหรือ
งั้นคุณหลวงก็ตอบมาก่อนสิเจ้าค่ะ ว่าคุณหลวงคิดยังไงกับฉัน
ฉันคิดว่า แม่ออนรู้สึกเยี่ยงไรกับฉัน ฉันก็รู้สึกมิต่างกับแม่ออน
รู้ได้ยังไงเจ้าค่ะ
คำพูดของแม่ออนที่พูดกับฉันในวันนั้น เหมือนกับคำพูดของฉัน ที่เคยพูดกับแม่ออน
ถ้าคุณหลวงเป็นอะไรไป ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเจ้าคะ
ถ้าแม่ออนเป็นอะไรไป ฉันคงขาดใจตาย
คงมีสักแดนดินใดที่มีใครอยู่ตรงนั้น หนึ่งใจ ที่ฉันเฝ้ารอใฝ่ฝัน แม้
คุณหลวงจะทำอะไรเจ้าค่ะ
อยู่นิ่งๆ
หรือมีแผ่นน้ำขวางกัน สักวันฉันต้องได้พบและรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม หัวใจพร่ำเพ้อเพรียกหาดลบันดาลพารักนี้ไปบอกเธอ ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบเธอหนึ่งหัวใจที่เป็นของเธอจะขอดูแลด้วยชีวิตของฉันให้เราสองอยู่ครองนิรันดร์มีเพียงเธออยู่เคียงคู่ฉันคือรักแท้ที่ใจผูกพันข้างกันไปอย่างนั้นไม่มีวัน
เจอ
เจอพ่อโยแล้วเจ้าค่ะ
เจอแล้วครับ
BugabooInter